เขาเรียกว่าล็อกมง ที่แกรนด์กัมพูชาในคืนนั้น คนที่ล็อกให้ก็คือพิชชี่
อืม
พูดไปเลย เพราะเขาส่งเอง พวกเขาผมถามว่าคุณสมบัติอะไรที่จะให้คนนี้ชนะ เพราะผมไม่ตัดสินอยู่แล้ว โอ้โหเขาพยายามจะบอกว่าคนนี้ดีอย่างนั้นอย่างนี้แล้วผมถามว่ารองหนึ่งไม่ดีตรงไหน
อืม
ก้อยอะนะฮะงูพิษอะเป็นคนบอกเลยว่าเอ้ยป้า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 เขาไม่พูดภาษาอังกฤษ นิสัยแย่มากอยู่ในกองแย่มาก ก้อย you have to know she very jealous you นะพิชชี่ she always damage you ก็คือด่าว่าเขา แล้วผมก็บอกว่าแต่เขาสูงเขาสวยเขาดูดี
อืม
เขาบอกพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
ค่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา แล้วคนที่รองสองผมก็จำไม่ได้ที่เป็นซูปราอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะก็สวยก็ไม่เอาเขาจะเอาเพื่อนเขานะฮะก็ไม่เป็นไรก็เอาเพื่อนเขาก็สภาพก็อย่างที่เห็นนะฮะมาที่เราก็ไม่รอดหรอก เพราะหนึ่งเธอไม่พูดภาษาอังกฤษสักคำ
ค่ะ
เธอจะพูดแต่ภาษาไทยบอกว่าเคยมาเรียนเมืองไทย
อา
เราไม่ได้ต้องการหานางงามประเภทไทย เราต้องการหานางงามประเภทกัมพูชา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มต้นมาจากการกระทำที่ผิดอยู่แล้ว
อืม
นะฮะซึ่งผมอ่ะเดินขึ้นไปบนเวทีหลังจากประกาศมงเสร็จขึ้นไปถ่ายรูป ผมเดินเข้าไปหารองหนึ่งเลยนะ Can you speak English? I do. โอ้โห พูดกันเป็นภาษาอังกฤษรัวเลย
ค่ะ
เพราะว่าน้องเรียนอยู่ที่นิวซีแลนด์
อา
เรื่องนี้ผมขุ่นข้องหมองใจมากนะฮะ บอกกับคุณเทเรซ่าดูสิเขาเรียนอยู่นิวซีแลนด์ยังไม่จบเลยเขาเบรกมาประกวด เขาจะต้องกลับไปเรียนแล้วยังไงต่อ แล้วเขาน่ารักมาก เขาดูดีมาก เขาดูแบบอินเตอร์มาก เขาดูแบบเป็นกัมพูชา performance ที่ดีมาก ทุกวันนี้เรายังติดต่อกันทาง direct message อยู่เลย เขาน่ารักมาก เราถูกงูพิษหลอกนะฮะ เราถูกงูพิษหลอก เราแค้นมาก เราก็เลยบอกว่า เฮ้ย ไหน you บอกว่าเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เขาพูดได้เฮ้ยป้าป้าเขาพูดไม่ได้เขาพูดได้เขาเรียนอยู่นิวซีแลนด์นะฮะอ๋อตอนเวลาห้องดำสัมภาษณ์
อา
เนี่ยถามเขาเขาไม่ตอบภาษาอังกฤษก็แสดงว่าเขาพูดไม่ได้ดูดิ
อืม
นะฮะก็นี่ไงกัมพูชาเขมรได้แปลว่าไม่ได้
ค่ะ
ไม่ได้แปลว่าได้